สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็นำคลิปเก่านะที่ได้ไปร่วมงานองค์ปู่นะครับก็บางส่วนที่ยังลงไม่หมดนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวทยอยลงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นช่วงไฮไลท์ก็จะเป็นช่วงของพิธีบวงสรวงนะบางส่วนแล้วก็จะเป็น ช่วงของการ นะ เขาเรียกอะไรรับเหรียญโปรยทานนะ ก็มีโอกาสได้ไป แย่งเหรียญโปรยทานด้วยนะครับไม่ใช่แย่งเนาะก็ไปรับเหรียญแล้วกัน <laughs> นี่นะฮะต้องบอกว่า คือปีนี้นะครับก็ มีการพัฒนาในรูปแบบของเหรียญโปรยทานนะฮะก็จะมีการนำเหรียญ แล้วก็ การพับด้วยริบบิ้นฮะเป็นรูปดอกไม้นะครับเป็นรูปดอกไม้เนี่ยเห็นไหมฮะว่าจะมีดอกไม้นะครับเป็นรูปดอกไม้เป็นรูป เป็ดนะเป็ดตัวน้อยนี่ดอกไม้นะ ตอนนี้ก็ นี่ก็เป็นรูปปลานะ นี่ก็เดี๋ยวจะดูคลิปช่วงท้ายนะสำหรับผมก็ได้มาประมาณกี่เหรียญนะ นี่ก็อันนี้แบบเมื่อปีที่แล้วก็เป็นลักษณะนี้นะครับเหรียญแล้วก็ การ ลักษณะพับแบบนี้นะครับแต่ปีนี้ก็คือ นี่นะครับสวยงาม โฟกัสนะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการ มีพัฒนารูปแบบ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปชมคลิป ในบรรยากาศแล้วก็ช่วง ไปแย่งเหรียญโปรยทานนะช่วงถ่ายคลิปนะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ
เสน สินรินทร์ สเตชั่น
นะครับท่านต่อไปนะครับนายกสมานนะครับไม่ทราบว่าท่านมาหรือเปล่าไม่ ขอเรียนเชิญนะครับผู้ใหญ่คนแทนนะ
ก็เป็นช่วงพิธีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพิธีจุดเทียนนะครับ โดยประธานในพิธี
ครับแม่น้อยนิวยอร์กนะครับป้าอ้วนนิวยอร์กนะครับคุณเหนียวนึ่งนะครับคุณ ณัฐกมล นะครับ คุณแม่อมพรนะครับคุณอิสระนะครับและคุณแม่จินตนานะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ นะครับเพื่อนะครับเป็น ความนะครับเรียบร้อยและพร้อมเพรียงกันนะครับ ขอเรียนเชิญครับ อีกท่านหนึ่งนะครับกราบเรียนเชิญเลยนะครับ
พระสงฆ์ องค์พญานาค พญางู พญานาคที่ดูแล ณสถานที่แห่งนี้ องค์พญานาคปู่ฤาษี สายนาคราช พญานาคเมืองบาดาล ทั้งสิบสี่หัวเมือง
ครับปาร์ตี้แล้วมื้อแลง
สวยงามมากนะครับ
บวงสรวงเจ้าห้องเทวา แห่งศรัทธาบูชาวันทาเจ้า ลำถวยเจ้าให้เป็นมงคลมนเทียมไทย แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใดประทานให้ได้ทั้งปวง ลำบวงสรวงผู้ทรงองค์เจ้า สิริเนาด้วยนา ต้นถวย ส่งสลวยสวยดังเดือนเพ็ญใครต้องเป็นเป็นมนต์นา ใน สวรรค์สันป่าสุราลัยที่พบแดนใดนำถวยไทยมาบูชา ลำบวงสรวง
น้องสการผู้บานนา คี นา คี นาคีบาดาน น้อมสการผู้บานราสา เอราหะปัฏฐานาคาติมวดี เอราหะปัฏฐา นาคาติม วดี แตกอีหลี
ก็เป็นบรรยากาศนะครับวันนี้ โอ้สุดยอดเลยนะครับ
ขอเสียงคนจะรวยหน่อยเร็ว ขอเสียง เอฟ ซี ลุงพลป้าแต๋นหน่อยเร็ว ขอเสียงคนสิหลายๆกว่ามูหน่อยเร็ว ป้าปีนี้เด็กหน่อยหลายแห้ง ปีกายนี่มันหูเลยปีกายนี่มันหู ปีนี้มาแต่เว้นๆเลยนะ ป้าละคนมีหอดถุง ตาย ไผบ่มีถุงนี่เสียเปรียบ ให้สัญญาณเป็นมหาบารมี เมื่อเสียงดนตรีดังขึ้น ขอให้ทุกท่านโชคดี สามสองหนึ่งไป
โอ้ยโอ้ โอ้โห โอ้
ขอเสียงคนจะรวยหน่อยเลย มาตรฐาน เอาเสียงไม่ขึ้นจังหน่อยเนี่ยขอเอฟเฟกต์จังหน่อยนะอาจารย์ ระวังเรือ โอ้ย โอ้ย
โอ้โหนะ
มหาโพธิ์พลังแห่งศรัทธาปู่ปาริจิตนาคราชเจ้า
โอ้
ขอรักษา
โห
พระพุทธเจ้าน้อมถวายท่านบารมี ในกาลบัดนี้ปวงส้นเศร้าเนื้อ
เอาละครับ
อ่างหอยอ่างโฮม อ่างโฮมมาคงสถา ยัง คงสถานปู่ปาริจิตนาคราช ขอ จงมีสุขความสำราญ ความสำราญจงบังเกิด ขอจงประสิทธิ พรชัย พุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ ประสิทธิ์แก่ ลุงพล ประสิทธิ์แก่ป้าแต๋นของเฮา ให้อายุยืนยาวมา ธนาสารเงินคำหลังไหล ให้พี่น้อง ได้บอ